ตัวนี้เนาะตัวเป็นหนุ่มแล้วล่ะตัวเป็นสาวแล้วไม่เจอกันมาเลย
แบ่งกันกินแบ่งกันกินหวงกินอีกแล้วหวงกินอีกแล้ว
อืม น้องสามสีเบอร์หนึ่งสามสีเบอร์หนึ่งโตเป็นสาวแล้ว
หวงกินหญ้าอีกแล้ว
อืม ยังไม่สั่ง อืม เจออะไรครับป้า ตอนเหมือนเดิม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนหวงกันหวงหวงหวง
สมเหมือนเดิม สมเหมือนเดิมไป
นี่ไงแม่เขา
อืมอ๋อแมว
เพิ่งจับได้
อ๋อจับได้เหรอคะดีค่ะ
จับได้แล้วมาขัง
อ๋อ อันนี้คือน้องทองคำขาวนะคะ
นั่นไปอดอยากอยาก
อ๋อเขาจับน้องมาได้แล้ว
มันจะจับมันได้ไม่รู้กี่เดือน
อืม นะฮะ อันนี้คือป้าที่ดูแลเด็กๆนะคะอืม
คิดเอาแล้วกัน อดอดอยากอยาก
ลงไปละ อืม ขู่ละ
หวงอีกแล้วหวงอีกแล้ว
ขู่ขู่แล้วหื
หวงย่าไง
ขู่ แล้วหนูจะขู่อะไรอ่ะหื หนูขู่อะไร ขู่อะไรคะ
มันหวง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 ย่าหวงย่า
ขู่น้องอือ ขู่แย่ละโอ้ อ๋อคนสวยขู่คน คนต้นกำแยนะคะคนสวย
จะขู่เขาทำไม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เล่นกันเลยขู่นะไปทำหมันแค่ไม่ข้ามคืนนะ
อืม
ขู่ตลอดเลยนางนี่
โอ้ยไอ้นี่ขู่ตัวไหนขู่เนี่ย
เนี่ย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 
ไอ้ดำเนี่ยเหรอตัวเนี้ย
มันไม่ให้พี่มันเข้าใกล้
อ๋อ มัน
มันผิดกินไง
อ๋อมันตัวกิ่งไอ้ตัวนี้ไปทำหมามาแล้ว
มันเพิ่งไปทำอ่ะ
อ๋อ
ทำรอเอานั่นอ่ะขนาดไม่ได้ค้างคืนนะถ้าค้างคืนนะมันไม่ไม่เข้ากันไม่ได้แน่เหมือนแม่มันอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ก็มันไปสี่วันใช่ไหม
ไปดีกว่า
ทีนี้มันก็ไม่เข้าแม่มัน
อืม มาดูชัดๆมีคนบ่นคิดถึงไม่เคยได้มาตัวนี้เลย อืม เนี่ยไม่เคยได้มาตัวนี้
บอกไม่มาดูหนูหนูโตหมดแล้วค่ะยาย